สวัสดีครับ พวกเราเป็นตัวแทนชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/2วันนี้พวกเราจะมานำเสนอ Active Board เรื่อง บิงโกโชว์ศิลป์ กติกาการเล่นมีดังนี้ 1. ให้ผู้เข้าแข่งขันเลือกบิงโกคนละ1แผ่นเลือกเลยครับ 2. ผู้ทำนายจะหยิบคำใบ้ออกมา และใบ้หรือบอกวิธีการใช้ 3. ถ้าผู้เข้าแข่งขันทายถูก จะให้ผู้เข้าแข่งขันนำตัววางไปแปะ บิงโกของตัวเองได้เลยครับ 4. ถ้าผู้เข้าแข่งขันเรียงครบ4ตัวในแนวใดแนวหนึ่ง ให้ตะโกนว่าบิงโกจะถือว่าฝ่ายนั้นเป็นผู้ชนะครับ ไปเล่นกันเลยครับ มีลักษณะเป็นแท่งใช้ระบายสี เวลาใช้ต้องเหลาให้แหลม เอามือจับหูครับ 1 2 3
สี่ไม้
เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ มีไว้สำหรับระบายสีใช้เสร็จต้องล้างให้สะอาด ลูบปลายขนให้แหลม เอามือจับหูครับ 1 2 3
พู่กัน
เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ เล่นอย่างนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าผู้เข้าแข่งขันฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะครบ4ตัว และเป็นแนวใดแนวหนึ่งก็ได้นะครับ วันนี้พวกเรา ตัวแทนป.5/2 ขอจบการนำเสนอบอร์ดไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ